โอเคก่อนอื่นเลยก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาร์เมอร์นะครับวันนี้ก็ มาพบปะกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ก็ หายไปก็ค่อนข้างนานนะทุกคนก็มีคนถามกันเข้ามาทาง แชทส่วนตัวนะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับว่าพี่ไปไหนนะครับจริงๆแล้วพี่แบบติดธุระค่อนข้างเยอะนะช่วงนี้ก็นะครับไปบวชมาทุกคนนะครับตอนนี้ก็สึกมาแล้วนะครับ เออนะครับตอนนี้ก็มีนะครับกิจกรรมในส่วนของ ช่วงเวลานะครับก็คือแดนนะครับจัตุรัสปีศาจเนี่ยเดี๋ยวลง นะครับในส่วนของแดนนี้ให้ดูก่อนนะครับว่านะครับ หลังจากที่เราเคลียร์จบแล้วนะครับมันได้อะไรบ้างนะครับแล้วก็ คุ้มค่ากับเราหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงแล้วก็เป็นมือใหม่ที่ต้องการรู้ว่าไอ้จัตุรัสปีศาจเนี่ยมันคุ้มค่ากว่าไอ้แดนบอสหรือเปล่านะครับไอ้พวกบอสแดนลับอะไรแบบเนี้ยนะก็คือมันจะมันจะได้แบบว่าในส่วนของค่า อี เอ็กซ์ พี เว้ยนะครับแล้วก็อาจจะมีพวกไอเทมเล็กๆน้อยๆที่ drop ลงมาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูตอนที่ จบกิจกรรมแล้วว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าผมเนี่ยนะครับไม่ได้ on ค่อนข้างที่จะ หลายวันนะครับแล้วก็ <laughs> โดนเตะออกจากพันธมิตรนะครับหรือว่ากิลด์นั่นแหละนะครับก็ไปเข้าพันใหม่แล้วก็ เข้าไปงั้นแหละทุกคนนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากเข้าอะไรหรอกเพราะว่าพันมันห่างจากอ่า top สามเกินไปแล้วเขาเนี่ยเวลามัน war เวลามันนู่นนี่นั่นก็คือแบบ มันก็ไม่ไหวนะครับทุกคนนะก็คือแบบคนในพันมันจะไม่ค่อยแบบมีคนตึงนะครับแล้วก็ พลังค่อนข้างน้อยนะครับต่อให้ไปสู้รบกับคนที่พลังเยอะๆหลายๆคนนะครับก็ไม่ไหวนะครับ แล้วรู้สึกว่าเกมนี้จะ ตันเลเวลสี่ร้อยด้วยนะครับเห็นสี่ร้อยแล้วนะครับบางคนเนี่ยก็อยู่ที่ อืมมีสี่ร้อยบางทีแบบก็มีอยู่ประมาณหก เจ็ดตัวแล้วอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆเราก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันได้ถ้าเลเวลสี่ร้อยตันนะครับเราตอนนี้เราก็แค่แบบไล่เลเวลให้มันสี่ร้อยนะครับคนที่สี่ร้อยเร็วๆเขาทำยังไงครับเขาสามารถที่จะกดขอพรได้นะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนของการขอพรเนี่ยมันทำให้เราโตเร็วแล้วก็ อ่าเลเวลเนี่ยตันเร็วแต่จริงๆแล้วค่อยๆไปก็ได้ถ้าคุณแบบไม่มีงบจริงๆอ่ะคุณก็ใช้เวลานะครับแต่คนไหนที่มีเงินเยอะก็อาจจะใช้เงินนะครับในการ เลเวลสี่ร้อยนะครับชั่วพริบตานั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับไอเทมที่พี่มีเนี่ยมันก็ พอที่จะพอขึ้นไปแบบว่าไงทุกคน ทำขั้นถัดไปอยู่นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันใช้ในส่วนของคะแนนเยอะมากๆเลยเกมนี้คือคุณต้องใช้คะแนนในการอัปเกรดของต่างๆคือเยอะจัดๆนะครับ แล้วก็มีไอเทมนะครับมาขายในช่วงของกิจกรรมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะในช่วงที่มีกิจกรรมวอลกิจกรรมแบบอ่าช่วงเวลาอะไรประมาณนี้ทุกคนนะครับมันจะมีของแรมาขายในพวกที่แบบ สามารถอ่าผสานปีกสามได้สามารถประสานแบบ เออทำแบบสัตว์ฉีกคาร์ดถัดไปได้อะไรประมาณทุกคนนะครับมันก็จะมีวัสดุนะครับหรือว่าไอเทมนะครับมาให้ให้เราแบบนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วถ้าราคาไม่ได้แรงมากทุกคนมีงบประมาณซื้อไว้ก็แนะนำว่ากดไว้สัก ชิ้นสองชิ้นก็ยังดีนะเพื่อที่จะทำการนะครับประสานไอเทมนะครับไว้ใช้ในอนาคตนะครับ แต่ว่าไม่ต้องดองไว้เยอะก็ได้นะทุกคนนะแค่เอาแบบ ชิ้นสองชิ้นเอาไว้กันเหนียวอะไรประมาณนี้คือชิ้นแรกเรามันได้คาร์ดฟ้ามาชิ้นถัดไปแบบเผื่อมันได้คาร์ดเขียวคาร์ดม่วงอะไรเงี้ย
สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจเติมเกมนะครับ Strike World อาร์ พี จี หรือเกมอื่นอีกมากมายนะครับวันนี้ขอเสนอเพจนะครับ Elastic Shop นะครับเป็นผู้ให้บริการเติมเกมมีผู้ใช้งานมากกว่า หมื่น ไอ ดี แล้วนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย มีแอดมินนะครับคอย support อยู่เบื้องหลังนะครับก่อนเติมสามารถสอบถามแอดมินได้ก่อนนะครับว่าจะเติมจำนวนยอดเท่าไหร่นะครับตรงนี้มีบริการให้นะครับที่สำคัญนะครับเติมถูกกว่าระบบเกมอย่างแน่นอนนะครับคนไหนที่สนใจเติมเกมนะครับอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
เออก็คือแบบติดติดไว้อะไรประมาณนั้นนะครับ หรือ บางคนบอกว่าเฮ้ยผมแบบ รอซื้อเอาก็ได้อะไรประมาณนี้ก็คือแบบอันนั้นก็ไม่ติดนะรอมีคนลงขายก็ได้นะครับแล้วก็รอซื้อเอา สำหรับไอเทมที่ประสานเสร็จแล้วอะไรประมาณนั้นแต่อ่าไอเทมบางชนิดไม่สามารถที่จะลงขายได้นะครับอย่างพวกแบบประสานสัตว์ขี่มานะครับประสานสัตว์เลี้ยงมาแล้วคุณจะ เอาลงสู่ตลาดขายไม่ได้นะครับก็ต้องทำเองนะครับ ก็จะมีของม่วงของ อ่าคลาสดีๆนะครับก็จะ drop มานะครับตามที่อ่า กิจกรรมมาเลยนะครับก็คือแบบช่วงกิจกรรมจะมีของม่วงมาลงขายนะครับ เพื่อนๆที่แบบ drop บอสได้ของดีๆก็จะมาลงขายในช่วงนี้แหละนะครับก็สามารถที่จะ มาชิงกับเพื่อนในเซิร์ฟได้เลยนะครับคนไหนที่กดก่อนประมูลแพงกว่าคุณก็ได้ไปหรือว่าคนไหนแม่งตึงๆหน่อยตังใช้คะแนนหวดทีเดียวเลย ห้าพัน หกพัน ก็คือแบบไม่ต้องประมูลกับใครก็คือแบบได้ไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับคนรวย <laughs> เออนะครับสำหรับคนรวยแต่ว่าคนไหนที่ไม่มีเงินก็ประมูลแข่งกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาแม่งก็ยืดยาวไปนะครับแล้วคนรวยมาโป้งเดียว ห้าพัน หกพัน คือจบไอ้พวกที่ประมูลอยู่หน้าเบือเลย <laughs> ก็ประมาณนั้นทุกคนนะ ก็ เท่าที่ดูมาก็ ในช่วงกิจกรรมเนี่ยก็จะมีของมาขายให้ค่อนข้างที่จะ เยอะเลยนะครับสำหรับการที่ประสานนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่า ในการที่เราเนี่ยจะ ขึ้นไปเป็นสุลต่านก็คือแบบคุณก็ต้องมียอดเติมบ้างแหละนะครับถ้าคุณแบบไม่มียอดเติมเลยก็ ต้องเข้าใจว่ามันคือสายฟรีที่แท้จริงอ่ะคือ ไม่มีทางนะครับขึ้นไปแตะได้นะครับ top เซิร์ฟครับ tier เซิร์ฟอ่ะก็คือเราก็จะอยู่ที่อ่า tier ล่างนะครับถึง tier แบบ เกือบกลางๆอะไรประมาณนี้มันทำได้แค่นั้นจริงๆนะ มันจะมีในเซิร์ฟอ่ะมันมันต้องมีอ่ะทุกคนนะที่มันเติมเยอะที่แบบมันแม่งเติมแบบกระจายไปเลยอ่ะทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นขอพรไม่ว่าจะเป็นแบบ แพ็ครายวันคะนงคะแนนคือมันหวดเอาแบบยับยับอะทุกคนนะครับก็คือแบบมีหลักห้าหมื่นได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ท่านสุลต่านนะครับ ต้องบอกเลยว่าบุคคลชนิดนี้ต้องเรียกว่าชนิดเลยนะ <laughs> บุคคลประเภทนี้นะครับก็คือสุลต่านนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นแหละนะครับ ไอ้พวกที่แบบแม่เงินหนาๆนะครับ แล้วก็อัดได้เยอะอะไร
สำหรับคนไหนนะครับที่อยากฟาร์มนะครับ เอ็ม ยู Assassin นะครับหรือเกม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ยู จี โฟน นะครับแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันที่คลาวด์นะครับมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถ auto ฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับทั้งวันทั้งคืนแม้จะปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเปิดมือถือไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ไว้กลัวเปลืองไฟนะครับ ยู จี Phone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยครับราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทนะครับตัวแพ็กเกจนะครับแนะนำผมอยากให้เพื่อนลองเป็นตัว จี วี พี ดูนะครับราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็คหลักเริ่มต้นนะครับเพียงแค่สองบาทเท่านั้นเองตัว จี วี พี จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าการใช้งานนะครับจะลื่นแล้วก็สบายกว่าครับ ยังไงถ้าใครสนใจดาวน์โหลดนะครับตัว ยู จี Phone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของพี่อาร์มได้เลยครับแอบตรงนี้จะได้ส่วนลดยี่สิบบาทต่อครั้งด้วยนะครับ
วันนี้นะครับ นะเราก็เกริ่นก่อนเลยนะครับผมเองอ่ะคือหายไปค่อนข้างแบบสิบวันได้ครับก็ บางทีอ่ะคือผมไม่ได้แตะมือถือเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ตอบแชทเพื่อนๆทางโซเชียลเลยแล้วก็ไม่ได้ตอบกลับทาง Facebook เลยนะครับที่สำคัญเลยแม่งไม่ได้เวลด้วยนะครับไม่ได้ลงแดนปีศาจด้วยเลเวลแม่งตามเพื่อนจัดเลยนะครับแค่ไม่ลงวันเดียวแม่งเลยเอออันดับตกมาทีละห้าอันดับสิบอันดับทุกคนแล้วผมแบบไม่ได้ลงห้าหกวันอ่ะคือแบบโคตรแย่เลยครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเราลงจัตุรัสปีศาจให้เพื่อนๆมือใหม่ได้รับชมแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับ มันก็จะเป็นในช่วงของหน้ากิจกรรมต่างๆนะครับมันอยู่ในหน้าของช่วงเวลานี่แหละนะครับที่มันจะขึ้นมาให้เรานะครับในส่วนของจัตุรัสปีศาจนะครับและลงอ่ะได้อะไรบ้างนะครับคุณจะได้นะครับในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ลงอ่า บอสแดนลับไปแล้วนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะก็จะได้ในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ อาจจะมีพวกนะครับไอเทมเล็กๆน้อยๆ drop มาให้เราบ้างนะครับพวกผนึกนะครับพวกเพชรต่างๆอะไรประมาณนั้นนะครับอาจจะไม่ได้ของ rare พวกของม่วงของแดงหรอกนะครับมันได้แค่นั้นจริงๆนะครับ มันเป็น อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมให้เรานั่นแหละนะครับจะอยู่ในหน้าฟังก์ชันนะครับเพิ่มเติมของกิจกรรมต่างๆรายวันนะครับอ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกับพี่ อี พี หน้านะครับ แล้วก็มาทำคลิปให้ดูนะครับสำหรับกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับจัตุรัสปีศาจเนี่ยมันก็สามารถได้ อี พี เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้เราเนี่ยอัพเลเวลได้เร็วขึ้นนั่นแหละนะครับจริงๆแล้วไอแดนปีศาจมันก็ดีกว่าอยู่ดีแหละแต่ว่านี่ก็คือเพิ่มเติมนะครับ พี่เองก็หายไปค่อนข้างหลายวันเลเวลตามเพื่อนจัดเลยแต่ก่อนจะ tier top อยู่แล้วนะครับตอนนี้ตกมาเยอะมากนะครับจะต้องตามเพื่อนๆแล้วนะครับ โอเคนะครับคนไหนที่มีสาระดีๆก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย